รสชาติเหมือนอย่างวันนี้ไหมหอมไม่ดีไหมถ้าไม่ดีเก็บไว้อีก ครึ่งปีหน้าที่จริงมันหนึ่งปีมีสิบเอ็ดเดือนมีแปดเดือนมี หกเดือนกับสิบสองวัน เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ วันนี้ หมักตั้งแต่ ห้าเดือนสิบเอ็ดห้าสอง มาขยายเมื่อ สิบเจ็ด เดือนห้าห้าสาม ปลายปีเนี้ย หกยัง ที่หมักไว้สิบสองเดือนมีสิบเอ็ดเดือนมีสิบเดือนมี อยากไม่เท่ากันเอาวันสุดท้ายนับวันสุดท้ายมันจะได้สิบปีเต็มๆคุณภาพมันขนาดไหนงั้นเดี๋ยวเอ๊ะทำไมสิบปีมันยังไม่มีคุณภาพเพราะนั้นไว้ยาวๆเกินสิบปีก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องสิบปีเป๊ะ ถังนี้ป้าเช็งสั่งมาโดยเฉพาะ เพราะมันหนาดี น้ำหนักมันสี่กิโลกว่าสั่งเป่าถังใหม่ ไอ้สีเขียวนี้มันเท่ากันแต่เป็นถังมือสอง ซื้อมาราคาสามร้อยห้าสิบบาท แต่อันนี้มันสองกิโลครึ่งเองน้ำหนักแต่นี่น้ำหนักสี่กิโลครึ่ง เราใช้อย่างนี้มันทนทานกว่ากันแล้วเราไม่ใช้ใสเราใช้ขาวขุ่นเพราะเราไม่ต้องการแสงแดดเข้าไปข้างในไปหยิบดินสอมาย่าจะเขียนแล้ว นะเอามาเลย วันนี้ขยาย ขยายน้ำผึ้งนั่งไว้ ขยาย น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำบวกน้ำ นะ อันนี้แปดสิบ แปดสิบลิตร เอากับแปดสิบลิตร น้ำก็แปดสิบลิตร นะ แปดสิบลิตรแปดสิบลิตร วันนี้มันขยาย สิบเจ็ด เดือนห้า ห้าสาม อ่ะอย่างเงี้ยชัดเจน พอ ถึง วันไหนก็รู้ว่ามันกี่วัน เนี่ยเราหมักตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ช่างมันนับวันสุดท้าย สองถังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถังนี้ก็บวกคือเหมือนกัน ขี้เกียจเขียนยาว เดี๋ยวใช้คอมพิวเตอร์มาปิด และยังไม่ต้องปิดฝา ถ้าสามเดือนผ่านไปแล้ว จึงรัดให้แน่นหาพลาสติกมาปิด เดี๋ยวไปดูจากข้างบน ที่หมักไว้ เราใช้พลาสติกปิด ในตรงนี้มาดูได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ดูให้ดี มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูข้างบน ที่พลาสติกปิดไว้หมดแล้ว นี่อันนี้นะ คือหมักเล็กหมักน้อย แค่หกถังเนี่ย ที่เห็นเนี่ย อันเนี้ย เราหมักไว้ แค่อย่างละถังเท่านั้นเอง ในบ้านเรากินไม่หมดแล้ว แล้วก็จะหมักต่อขายจะอะไรก็แล้วแต่ตามใจแต่ให้รู้ไว้ว่านี่ หกชนิด หมักแล้วได้สองถังอย่างนี้ นี่สองถังอย่างนี้เหมือนกัน และอีกหนึ่งปีผ่านไป ก็มาขยายงี้ใหม่กินไม่รู้หมด ปรับสมดุลในร่างกายเรื่อยๆทำด้วยกินด้วยเก็บเก็บไว้ถังหนึ่ง เอามาปรับสมดุลร่างกาย เอามาถังหนึ่งหนึ่งปีให้หลังนะ เอกกลับมาถังหนึ่งเก็บไว้ขยาย คือกินหนึ่งถัง ขยายหนึ่งถัง ภายในบ้านเราพอกินพอใช้ ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยปลอดโรคปลอดภัยแน่นอน ทุกคันทุกคนจงเอาตัวอย่าง แล้ว เรื่องหมักผลไม้รวมมหาศาลสองถังนี้ อีกสามเดือนก็มาปิดฝาอย่างอย่างข้างบนนะมาดูตามมาดู ตามมาดูตามมาดู ยังไม่ได้ทำเนี่ยดู เนี่ยเราต้อง พอขี้ฝุ่นมันเยอะ เราต้องปิดให้สะอาด ดูได้ สวยงามไหม ใครสะอาดใครจะสะอาดกับเราเหรอ สว่างพอแล้วมั้ง หืม ทุกคนไปหมักเถอะ เวลามันหาซื้อไม่ได้ อย่าไปฟังใครเชื่อใคร หันกลับสู่โบราณ ใครหันเร็วก็เป็นลาภอันประเสริฐ ใครหันช้า ก็ถือว่าบุญน้อย แล้วก็เวลาเจ็บป่วยก็งอดก็แงด ไอ้ไมเกรน กรดไหลย้อน ลินสีดวงทวารที่เนื้องอกยาวๆเลือดไหลเป็นลงยวงอะ เรื่องเด็กๆแผลเบาหวานแผลทะลุทั้งหลายเรื่องเล็กๆถ้าหมักไว้ สมอลูกยอมะขามป้อมบอระเพ็ดลิ้นจี่และลำไย หมักไว้เถอะ เวลามันหาซื้อไม่ได้ ตรงเนี้ยนะ ทุกคนจงหมัก และจะบอกไว้ให้ ขยะในครัวเรือน เปลี่ยนเป็น หมักพลอยเพชรก็ได้นะให้เพราะ ว่าขยะและขยะแขยงรู้ไหมหมักไว้ ทิ้งไว้ที่บ่อวินน่ะ ต่างประเทศ เขาขอซื้อหมด มีคนเอาจากบ่อวินของป้าเช็ง ไปไม่รู้กี่ร้อยถัง เอาไปขายเสร็จแล้วไปเทศต่างประเทศ ฝรั่งขอซื้อหมด มีคนเข้ามาติดต่อซื้อป้าเช็ง ขยะนะ ที่คล้ายๆบอกอย่าเรียกขยะไม่เรียกก็ได้เรียกพลอยเพชรหมักใหม่ๆไม่ต้องมากสี่เดือนห้าเดือนหมักแล้วไว้ซื้อพลอยได้ หมักเกินสิบปีไว้ซื้อเพชรได้ จึงเรียกว่าน้ำหมักพลอยเพชร ต่อไปป้าเช็งจะไม่เรียกน้ำหมักขยะแล้วเรียกน้ำหมักพลอยเพชรเพราะฝรั่งมันสั่งซื้อ ทิ้งทิ้งกว้างๆไว้ที่บ่อวินไม่มีใครเอา รู้ไหมว่าวันนี้ ไอ้รถที่วิ่งคลาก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 เสียงกลาวเลย แล้วก็ไม่ดีเลย ใส่ซะ สามสิบซีซีหรือห้าสิบซีซีไปในน้ำมันเครื่อง เครื่องจะเนียบแล้วจะนิ่ง แล้วเขาบอกว่าน้ำมันแห้ง เครื่องยังไม่พังเลยเหลือเชื่อและมหัศจรรย์มาขอซื้อป้าเช็งห้าร้อยบอกไปไกลๆเลย ห้าพันค่อยมาคุย เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้จะเรียก น้ำหมักขยะในครัวเรือนว่า หมักพลอยเพชร ไม่เรียกขยะก็ได้ หมักสี่เดือนห้าเดือนเก็บไว้ซื้อพลอยหรือขี้พลอยก็ได้ พอหมักไว้ เกินเกินสิบปีหรือกี่ปีก็ตาม ที่หมักไว้ทั้งขยะทั้งสารพัดน่ะ มันหายไปหมด มันดีเมื่อวานซืน รถ โฟล์คลิฟต์ของเรา มันก็คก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 ไอ้รถไอ้บิ๊กมันก็เสียงกล่าวบ่อยบิ๊กลองเอาน้ำพลอยเพชร ใส่ไปในน้ำมันเครื่องดิ อีบิ๊กเขาหัวใสเขาไม่กล้าใส่รถเขาเขาถามใส่โฟล์คลิฟต์ก็ใส่โฟล์คลิฟต์สิใส่ปั๊บไอ้โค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 หายเลย วิ่งสบาย เพราะฉะนั้นทุกคนจงหมักเถอะ แล้วทดลองเองทดสอบเองป้าเช็งไม่เคยทดสอบอะมีคนเข้ามาติดต่อจะซื้อ ถามนี่เท่าไหร่ห้าร้อยบอกโอ้โหสรรพคุณแบบนั้นห้าร้อยเลยบอกฝรั่งมึงไปไกลๆห้าพันแล้วเข้ามาคุย เน่ น้ำหมักขยะในครัวเรือน ต้องเรียกว่าน้ำหมักคุณพลอยเพชรแล้ว หมักไม่ถึงปี เก็บขายแล้วเก็บไว้ซื้อพลอยหรือเอามาน้ำหมักยี่ห้อกูหมักเอง ใส่ข้าวปกติ ใช้สารเคมี ไร่หนึ่งแค่หกสิบถัง แต่ใช้น้ำหมักยี่ห้อกูหมักเองมันจะเหลือสักห้าสิบถังมันก็ไม่มีต้นทุนแต่ขอโทษ มันกลายเป็นร้อยยี่สิบถังต่อไร่มันเป็นเรื่องประหลาดและมหัศจรรย์เพราะฉะนั้นชาวนาชาวไร่หรือใครก็ตามไปทดสอบทดลอง แม้กระทั่งต้นไม้ต้นไร่อะไรลองกองลิ้นจี่มังคุดทั้งหลาย อย่าเอาไปทิ้งกลางถนนอย่าทำนิสัยเสีย เวลาเจ๊งไปแหกปากกับรัฐบาลเวลารวยเก็บเงียบอย่าทำอย่างนั้น เขาจะว่าเรานิสัยไม่ดี เราก็จึงเจียมเนื้อเจียมตัวใช้ปุ๋ยยี่ห้อกูหมักเองอย่าไปติดสันดานสารเคมีทำลายตัวเอง ประการแรก ทำลายงบประมาณประเทศชาติประการสอง เวลามันตกต่ำเจ๊งลูกเดียว ถ้าใช้ปุ๋ยยี่ห้อกูหมักเองปิดประตูการเจ๊งนี่คือแน่นอนน้ำหมัก ขยะในครัวเรือน ร้อยทั้งแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาบอกป้าเช็งเปลี่ยนจากขยะเป็น น้ำหมักชีวภาพไม่เอา เปลี่ยนทั้งทีต้องเปลี่ยนเป็นน้ำหมักพลอยเพชร พลอยเพชรแน่นอน เหลือเชื่อแล้วมหัศจรรย์ ต่อไปป้าเช็งจะขายน้ำยาตั้งชื่อว่าน้ำพลอยเพชร แล้วถ้าต่างประเทศมาซื้อ ไอ้พลอยเพชรที่ป้าหมักไว้ทิ้งทิ้งกว้างๆน่ะ ลิตรละห้าพันบาทแน่นอนไม่ขายไว้ห้าร้อยไอ้ห้าร้อยน่ะมันไม่ได้หมักมันหยิบฉวยจากใครตะใครเอามาขาย บอกให้รู้ซะตรงนี้ เพราะฉะนั้นชวนกันหมักเถอะ ประเทศชาติเนี่ย ช่วยตัวเราประการแรกหนูไม่มาแมงสาบไม่มีสารพัดใช้ในครัวเรือนได้หมด ได้หมดจริงๆไม่ได้ล้อเล่น เพราะฉะนั้นหมักซะพูดซ้ำพูดซาก ฟังแล้วน่าเบื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็เอา จบรายการในตรงนี้ตกลงรวมความแล้วแค่นี้ป้าเช็งพูดมากไปเปล่าไม่รู้ก็สวัสดีท่านผู้ชมหมักเยอะๆเป็นการดีค่ะสวัสดีค่ะ การล้างถัง เราใช้ทรายกับน้ำหมักขยะนี่แหละเขย่า ขาวจั๊วะใสสะอาดมาดูได้วิธีการ เนี่ยจากถังดำๆแบบเนี้ยเนี่ย จากถังดำๆแบบเนี้ยเนี่ยจากถังดำๆแบบเนี้ย ซึ่งเราหมักเอนไซม์หมักอะไรไว้แล้วมันจะดำเนี่ยมันจะตกตะกอนดำแบบเนี้ย ดำน่าเกลียดน่าชังแล้วก็เนี่ยดำแบบเนี้ย น่าเกลียดน่าชังทุกอันเนี่ยมันจะดำแบบนี้หมดแต่พอล้างแล้วจะขาวอย่างนี้ นี่ดูนะดำแบบนี้ อะไรก็ขัดไม่ออก น้ำหมักขยะอย่างเดียว น้ำหมักขยะพร้อมด้วยทราย ขัดขาวจั๊วะ นี่เครื่องมือของการทลายทะลวง นี่อย่างนี้ ล้างไม่ออกใช่ไหม เอาคาบใส่นี่แล้วก็ล้างเอานี่เข้าไปล้าง เอานี่เข้าไปล้างทลายทะลวงเอาไปล้างเนี่ย เนี่ยเอาเข้าไปล้างในนี้เนี่ย เอาเข้าไปล้างแบบนี้เนี่ยพวกเครื่องมือล้างอยู่นี่เครื่องมือล้าง อัน
ไม่ใช่ค่ะเขาจะใส่สายแล้วก็เขย่าเขย่าก็เอียงแล้วค่ะข้างในอ่ะ
เขย่าเขย่าก็เกลี้ยงแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย เจ้าแจ๋วเขาบอกเขย่าเขย่าก็เกลี้ยงแล้ว น้ำเอนไซม์น้ำหมักขยะนี่แหละค่ะแล้วก็ทรายนะคะ เขย่าเขย่าก็เกลี้ยงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแจ๋วบอกเขย่าเขย่าก็เกลี้ยงแล้ว เนี่ยยายบอกให้เอาน้ำขยะมาใส่กับทราย เจ้าลังบอกยายทิ้งเหอะบอกเดี๋ยวจะตบกระโหลกให้ทิ้งได้ยังไงทิ้งไม่ได้ เอามาหั่นแล้วใช้ได้เนี่ยเอามาแช่ขายังได้เลยหรือใส่อะไรก็ได้สารพัดนึก นะ ก็หั่นเอาไว้เนี่ยหั่นเอาไว้อะไรที่มันแตกข้างบนเราก็หั่นไว้ใช้ได้แล้วก็มาล้างแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยขาวไหมขาวจั่วเลยไหม เนี่ยเอามาใส่น้ำล้างมือก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วเราก็วิทมาใส่น้ำเนี่ย เนี่ย เนี่ย